แรงบันดาลใจในการเริ่มเลี้ยงหอยโข่งนะครับ ผมเองเนี่ยได้ ไปศึกษาในการ เลี้ยงและ เพาะขยายพันธุ์ จากจังหวัดพัทลุงนะครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่มนะครับมณฑลมังกรแก้วนะครับ เจ้าของฟาร์มมังกรแก้วสุราษฎร์ธานีครับ อาชีพปัจจุบันนะครับ เป็นวิศวกรครับทำงานเกี่ยวกับงานซ่อมบำรุงรถขนส่งสินค้า และ รับจ้างขนส่งสินค้าทั่วไปครับ อีกอาชีพหนึ่งที่เป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้นะครับ ในส่วนของงานเกษตรนะครับ ปัจจุบันนะครับ ผมได้ศึกษาในส่วนของ การเพาะเลี้ยงหอยโข่งนะครับ ซึ่งเป็นหอยโข่งปักษ์ใต้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับบ่อของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ซึ่งเป็นกระชังบก ความกว้าง2 คูณ 6 เมตรนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ จะเห็นจากในกระชังนะครับ ก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ซึ่งไซส์ขนาด 10-15 ตัวต่อ 1 กิโลนะครับ จับคู่แล้วก็วางไข่นะครับ ถ้าสังเกตจากด้านริมกระชังนะครับ จะเป็นไข่ที่เป็นสีออกส้มๆนะครับ เป็นไข่ที่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยเขาเอาขึ้นมาวางไข่ เราก็จะเก็บไข่เนี่ย เพื่อเอาไปในส่วนของขั้นตอนการฟักต่อไปนะครับ จากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ อายุประมาณ 1 ปีนะครับ ซึ่งขนาดไซส์ 10-15 ตัวโลนะครับ มาเป็นไข่นะครับ ซึ่งฟักใช้เวลาประมาณ 10-20 วันนะครับ ก็จะเป็นตัวลักษณะนี้นะครับ เป็นไซส์เล็กนะครับสำหรับลูกหอย ซึ่งเราจะเอาไปอนุบาลหรือเอาไปขุนต่อ ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้จริงนะครับ เป็นกระชังบกนะครับ เป็น อิฐ นะครับ แล้วก็เป็นพลาสติกนะครับ ขนาดเมตรคูณเมตร20นะครับ เราก็เอาไข่วางข้างบนนี้นะครับอันนี้คือชุดนี้ฟักออกไปหมดแล้วนะครับ และมีชุดล่างก็ทยอยกำลังฟักนะครับสำหรับหอยโข่งปักษ์ใต้นะครับ พอออกมาลูกเขาจะลงมาที่พื้นนี่นะครับ ครับขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับ ครับก็จะกิน ใบจอกนะครับ ต้นจอกนะครับ ใบกล้วยครับ ครับง่ายๆนะครับ นี่คือลูกหอยนะครับที่ลง มานะครับ อายุ1 สัปดาห์นะครับ ไม่ถึง2 สัปดาห์นะครับ เป็นพื้นที่ง่ายๆครับ มีบ้านมีมุม เล็กๆ สามารถทำได้เลยนะครับ การเพาะแล้วก็อนุบาลช่วงเขา เกิดใหม่ๆนะครับ นี่เป็นบ่อหอยโข่งนะครับ แบบ ต้นทุนต่ำนะครับ ผ้าสแลนเขียวนะครับ หนา 80 เซนนะครับ ความทึบแสงครับ 80 เซนครับ แล้วก็จะมี เป็นท่ออย่างนี้นะครับ ครับผมต่อจาก ปั๊มมานะครับ เป็นน้ำจากธรรมชาตินะครับ น้ำจากบ่อที่เราขุดด้านหลังครับ เป็นสระน้ำนะ กรณีที่ร้อนครับ เราก็จะปล่อยสเปรย์น้ำลงไปในบ่อนะครับ เพื่อให้น้ำ มีความชื้นนะครับ ถ้าน้ำร้อนหรือว่า น้ำอุณหภูมิไม่ดีนะครับ หอยจะไม่ขึ้นวางไข่นะครับ เป็นตัวอย่างง่ายๆครับข้างบนนี้ก็คือผมทำกันไว้ กันนก นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัวบ่อลูกหอยก็เป็น ผ้า2ชั้นนะครับสแลน2ชั้น นะครับ เพราะว่าความร้อนเยอะนะครับ อันนี้เป็นสวนยางนะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นกระชัง3กระชังนะครับ เล่นง่ายๆครับ ต้นทุนไม่สูงนะครับ เป็นลักษณะนี้ครับ จากเรานะครับฟาร์มกรแก้วไอสุราษฎร์ธานีนะครับ ฟาร์มหอยโข่งปักษ์ใต้นะครับ สำหรับการตลาดหอยโข่งผมนะครับ มี 5 ประเภทด้วยกัน 1 คือไข่หอย 2 คือลูกหอย 3 คือหอยขุนนะครับ 4 คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ และประเภทสุดท้ายคือ 5 ในส่วนของการแปรรูปเพื่อบริโภค ซึ่งตลาดหอยโข่งนั้นยังไปได้อีกไกลครับ